8:17 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เก็บตกกันสักหน่อยท่านผู้ชมครับ ยังเป็นประเด็นความจริงเป็นเรื่องใหญ่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
มีคำวินิจฉัย
ค่ะ
ว่าการเสนอร่างแก้ไขพรบ การแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ของ 44 สสพรรคก้าวไกลสภาชุดที่แล้ว
ค่ะ
และ การใช้เป็นนโยบายหาเสียงของคุณพิธาและพรรคก้าวไกล รวมกับองค์ประกอบอื่น ล้มล้างการปกครอง ซึ่งความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ คุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะก็ส่งหนังสือไปย้ำกับปปช.ว่าเร่งพิจารณาเลย หลังก่อนหน้าเคยร้องไปแล้วปปช.ในครั้งนั้นบอกไม่มีปัญหาเพราะร่างยังไม่ได้บรรจุระเบียบวาระ
ค่ะ ก็เลยยังไม่มีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายแต่หนนี้ค่ะคุณเรืองไกรบอกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาแล้วดังนั้นขอให้ปปช.นำคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไปเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมด้วย
อนาคตของพรรคก้าวไกลเนี่ยน่าสนใจ ในขณะที่พรรคก้าวไกลก็ยังเคลื่อนไหวต่อเนื่อง หัวหน้าพรรคชัยธวัฒน์ตุลาธนเมื่อวาน หลังจากเมื่อวันเสาร์ไปนครศรีธรรมราชใช่ไหม
ค่ะใช่
เมื่อวานก็ไปภูเก็ต ไปประกาศต้องการจะปั้นภูเก็ตโมเดลหมายถึงเวทีการเลือกตั้งท้องถิ่น มีว่าที่ผู้สมัครของสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและประชาชนมาร่วมงานพร้อมกับแกนนำและรวมถึงสสภูเก็ตทั้ง3เขตเพราะก้าวไกลเขาได้สสทั้ง3เขตของภูเก็ต บางช่วงบางตอน คุณชัยธวัฒน์ก็บอกนะครับ ทิศทางของพรรคก้าวไกลหลังจากนี้ หลังจากศาลวินิจฉัย ให้สมาชิกมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่กระทบหรือจะหยุดยั้งการทำงานของพรรค มาที่ภูเก็ต มาเตรียมพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งอบจ.ภูเก็ตอย่างที่บอก โดยที่คุณชัยธวัฒน์ระบุบางช่วงบางตอนว่า ถ้าได้รับการเลือกตั้งบริหารภูเก็ตจะเป็นต้นแบบที่พรรคก้าวไกล เข้ามาบริหารการเมืองท้องถิ่น และจะแสดงให้เห็นว่าพรรคจะไม่หยุดยั้ง
กิจกรรมสมาชิกสัมพันธ์ของ พรรคก้าวไกลจังหวัดภูเก็ตนะครับผมเอง ในฐานะหัวหน้าพรรค นะครับก็มา พบปะพูดคุยกับสมาชิกพรรคนะครับถึงทิศทางของพรรคหลังจากนี้นะครับรวมถึงว่า
นั่นท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุยนอกจอ อนาคตของพรรคก้าวไกลหรือ กลุ่มสสก้าวไกลก็ได้
ค่ะ
หลายคนมองดูหนึ่งมีคนไปยื่นกกต.ให้ยุบพรรค
ค่ะ
สอง
มีคนไปร้องปปช.ค่ะ
ให้ตัดสิทธิ์โดยจะยื่นศาลฎีกา ขณะที่คุณชัยธวัฒน์บอกแบบหนึ่ง ขณะเดียวกันคุณปิยบุตรแสงกนกกุล เป็นอดีตเลขาธิการอนาคตใหม่มีความเห็นซึ่งจะไม่ตรงกันเท่าไหร่นะ วันนี้ จะถามคนรุ่นใหม่ของก้าวไกลสักหน่อยได้คุยนอกจอน้องไบรท์
คุณไอติมพริษฐ์วัชรศิลป์ค่ะโฆษกของพรรคก้าวไกล
เดี๋ยวจะได้มาดูไอติมเนี่ยเพิ่งเข้ามาลงเลือกตั้งในการเลือกตั้งคราวนี้
ก็เลยไม่มีชื่ออยู่เป็น 44 ท่านนะคะ
อ้าวแต่มีมุมมองยังไงเดี๋ยวได้คุยกัน และนี่คือประเด็นที่จะได้คุยกันต่อใน YouTube กรรมกรข่าว